ถัดมานะครับ exercise F อันนี้จะสำคัญในทุกๆหน่วย เพราะว่ามันจะเป็นแนวคิดหลักๆ ในการเอาไปเก็บคะแนน 10,000 คะแนนต่อสัปดาห์นะครับ grammar ได้ว่าเรื่องของ what where และ who นะครับ อะไรที่ไหนและใคร เขาบอกว่าเติมลงไปในช่องว่างนะครับ โดยการใช้ what หรือ where หรือ who อย่างเหมาะสม ก็จำง่ายๆเพียงแค่ว่า what คืออะไรนะครับ where ที่ไหนและ who คือใคร คำถามแรกทำมาให้นะครับ Example what is your name ชื่อคุณคืออะไรนั่นเองนะครับ Is Paris Paris น่าจะถามว่าอะไรครับ อยู่ที่ไหนนั่นเองครับ Where is Paris ถัดมาครับ Are their names นะครับ ชื่อของพวกเขาคือจุดๆๆนะตัวอะไรที่ไหนหรือใครดี ควรเป็นอะไรนะครับ What are their names นะครับ Does she live นะอาศัยอยู่จุดๆๆดังนั้นที่ไหน where นะครับ Are the books นะครับหนังสือจุดๆๆนะคงไม่ถาม what นะครับนะเพราะสถานการณ์ที่เป็นการเจาะจงแล้วว่าหนังสือแสดงมีการรู้ว่าเป็นหนังสืออะไร แต่อยากรู้ว่าที่ไหนมากกว่า ก็คือ where are the books นะครับ Works in the national banks นะครับทำงานในธนาคารชาติดังนั้นน่าจะเป็นอะไรครับทำงานมีกริยานำหน้ามาตรงนี้นะคือใครนะครับ Who works in the national banks is from Moscow มาจากมอสโกนะสถานการณ์นี้น่าจะหมายถึงใครนะครับ Who is from Moscow Do you work ทำงานจุดๆๆนะครับ น่าจะเป็นถามคำถามเกี่ยวกับที่ไหนนะครับ Where do you work นะครับ เช่นกันนะครับ live อยู่อาศัยนะครับ Does Anna live ดังนั้นก็คือเป็น Where does Anna live ถัดมาครับ can play chess นะครับ เป็นกริยา can play เล่นได้ น่าจะเป็นคำถามที่ถามว่าใครเล่นได้นะครับ Who can play chess chess นี่คือหมากรุกนะครับ และ is a singer นะครับ เป็นนักร้อง ดังนั้นก็คือน่าจะเป็นใครมาเดิม Who is a singer นะครับ ก็เลือกใช้คำถามให้เหมาะสมนะครับ ถัดมานะครับ complete the question and answers ถามคำถามและคำตอบให้เหมาะสมนะครับ จุดจุดจุด they live คำตอบเป็น in Mexico ดังนั้นคืออะไรครับ where นะครับ Where do they live นะ They live in Mexico ข้อ 2 ครับ live with Anna ครับอาศัยอยู่กับ Anna นะฮะน่าจะเป็นอะไรครับ ใครนั่นเองครับ Who lives with Anna แน่นอนคำตอบก็ตอบไปครับ ตามด้วยเริ่มต้นด้วยชื่อนะครับ แล้วก็ lives with Anna ล้อมาเลย ต่อไปครับ City does Anna live in นะครับ เมืองที่ Anna อาศัยอยู่ นั่นคืออะไรครับ เมืองไหนนะครับ หรือเมืองอะไร ก็คือ what นะครับ what city เมืองอะไร แต่ถ้าเป็น which ต้องมีให้เลือกนะครับ which เป็นชื่อเมืองนะครับ เช่น Bangkok หรือเชียงใหม่ประมาณนั้น she lives in เป็นคำตอบนะครับ Do you do อันนี้เป็นคำถามที่ใช้ถามอาชีพนะครับ ดังนั้นมักจะเป็น what do you do นะครับและคำตอบคือ I am a นะอะไรก็แล้วแต่ I'm a student I'm a teacher นะครับ ข้อ 5 Do you อะไรไม่รู้แต่คำตอบว่า I live in นะครับเป็นการบอกว่าอยู่ที่ที่ไหนอาจจะเป็นชื่อเมืองนะ I live in Bangkok นะครับก็คือ where do you live นั่นเองนะครับก็เป็นรูปแบบคำถามคำตอบที่ทำความรู้จักใครสักคนหนึ่ง ถัดมาครับ exercise G กลับไปที่ sounds ว่าด้วยเรื่องของเสียง BL BR CL แล้วก็ CR นั่นคือการเสียงกล้ำนะครับอย่างที่บอกตัว L แล้วก็จะเป็นเสียงละละธรรมดา แต่ถ้าตัว R มันจะเป็นการม้วนลิ้นนิดนึงเป็นบระระระนะครับ ดังนั้น BL ก็คือบละนะครับ BR คือบระนะครับ CL คือคละนะครับ CR ก็จะเป็นคระก็เลือกคำให้เหมาะสมจากภาพแรกครับเป็นเมฆนะครับสถานการณ์นี้ก็คือ clouds นะครับก็คือ CL clouds นะครับเมฆหลายก้อนนะครับสองครับดินสอสีลาว่าคือ crayon นะครับ crayon นั่นก็คือเสียง cray ก็คือเสียงตัว R นะครับ CR ถัดมาครับไม้กวาดสถานการณ์นี้เราใช้คำว่า broom นะครับก็คือ BR นะครับมาครับผ้าห่มนะครับเราใช้คำว่า blanket นะครับและ blanket ก็คือบะละตัว L ธรรมดานะครับ blanket ถัดมาครับสมองนะครับอันนี้เป็นใช้คำว่า brain นะครับซึ่งเป็นตัว R แล้วก็จะม้วนอย่างที่หนึ่ง BR นั่นเอง ถัดมาครับนาฬิกานะครับก็คืออะไรครับ CL นะครับ clock นะครับถัดมาปูอันนี้จะเป็นเสียงอะไรครับเสียง R นะอันนี้มีมาหลอกด้วยก็คือแทนที่จะเป็น C อย่างเดียวก็มี B เข้ามาหลอกอีกนะก็คือเป็น crab นะครับและท้ายสุดครับขนมปังนะครับตัวนี้ก็คือ bread นี่ก็คือ bread นี่ก็เป็นเสียง BR เขียนว่าขนมปัง ก็จำแนกความแตกต่างให้ออกนะเวลาตอนไปสอบเก็บคะแนนเนี่ยส่วนของฟังจะช่วยให้ได้คะแนนง่ายขึ้นด้วย ข้อ 2 นะครับ write in the correct letters into complete the sentences นะครับเลือกคำพวกนี้ไปเติมให้ประโยคมีความสมบูรณ์ The mailman things the mail อะไรสักอย่างหนึ่งสถานการณ์นี้คือนำมาแน่นอนครับดังนั้นเป็น bring นะครับ br นั่นเองนำจดหมายมา We don't have a so we can't the sidewalk นะครับเราไม่มีจุดจุดจุดดังนั้นเราจึงไม่สามารถจุดจุดจุดทางเดินได้นะครับ นั่นคือไม่มีอะไรครับไม่มีไม้กวาดนะครับ We don't have a broom นะครับ so we can't clean นะครับทำความสะอาดเป็น CL นั่นเองนะครับ A prince usually wear a นะครับเจ้าชายมักจะสวมจุดๆเสมอ นั่นคือมงกุฎนะครับ นั่นคือคำว่า crown นะครับคือ CR นะครับ She didn't บะบะ her book to จุดๆ as นะครับ เธอไม่เอาหนังสือของเธอมาที่ชั้นเรียนนะครับ นั่นคือไม่เอามาครับว่า bring นะครับ และห้องเรียนคือคำว่าอะไรครับ class นะครับ เป็น CL นะครับ และสุดท้ายสุดกับ the sky is นะท้องฟ้าเป็นสีนี้สีอะไรครับ blue ก็คือ BL นั่นเองนะครับ ดังนั้นมาสู่การรีวิวของบทนี้ครับนะเลือกคำที่เป็นคำถาม what where how แล้วก็ when ใส่ลงไปในคำถามที่เหมาะสมนะครับสถานการณ์นี้ก็คือนะครับ คำข้อหนึ่งนะครับ Like ตัวนี้มีความหมายชื่นชอบชอบอะไรนะครับเช่น what does he like นะครับข้อ 2 ครับ is your house นะครับบ้านคุณจุดๆๆดังนั้นคืออะไรครับ where ที่ไหนนะครับ where is your house ครับ is he doing นะครับ ตัวนี้ถ้าเอาเป็นตามความศัพท์เลยทำอะไรดีกว่าก็คือ what is he doing แต่บางครั้งเราอาจถามเป็น how is he doing ก็ได้นะครับ ก็คือว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องการถามสุขภาพนะครับ ข้อ 4 ครับ does he usually get to school ปกติแล้วนะครับ ไปโรงเรียนจุดๆๆคืออะไรครับ อย่างไรนะครับ how does he usually get to school แต่นะครับ อาจจะเป็นคำถาม when ก็ได้ครับปกติแล้วเขาไปโรงเรียนตอนไหนนั่นเองนะครับ ไปถึงโรงเรียนตอนไหนนะครับ ข้อ 5 ครับ is she wearing สวมกำลังสวมอยู่ นั่นคือสวมอะไรนะครับ ก็คือ what is she wearing 7 ครับ color are your eyes ตาของคุณสีจุดๆๆดังนั้นคืออะไรครับ what นะครับ what color are your eyes Do you go to school ไปโรงเรียนจุดๆๆเหมือนกันครับ เหมือนข้อ 4 เลยนะครับ หลักๆก็คือน่าจะเป็น when แหละไปเมื่อไหร่how ไปอย่างไร แต่อาจเป็น when ด้วยก็ได้ Do you do นะครับ ถามได้ 2 แบบนะครับ What do you do จะได้ไหมครับถามอาชีพ แต่บางครั้งก็ใช้ how do you ได้ด้วยใช้สำหรับการทักทายเป็นไงบ้างนะครับนะยินดีที่รู้จักเป็นต้นนะครับ 10 ครับ Old is your grandma นะครับคุณยายคุณย่าคุณอายุเท่าไหร่ก็คือ how old นะครับ และ does she live นะเธออาศัยจุดๆๆคุณอะไรครับ where นั่นเอง where does she live เอ้า <laughs> ผมตกข้อ 6 นะครับ Do you spell your last name นะครับสะกดชื่อสกุลของคุณจุดๆๆคืออะไรครับ อย่างไรนะครับ How do you spell your last name นะครับ และ 12 ครับ Are you going นะครับกำลังจุดๆๆไปที่ไหนนะครับ ก็คือ where are you going นะครับนั่นเป็นแนวทางในการตอบที่น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ และ 2 ครับนะ circle นะครับ วงกลมหรือ highlight ทำสีคำที่เหมาะสม This is a glass of juice นะครับ ซึ่งจริงแล้วเชอใส่ cup ได้ไหมผมว่าก็ใส่ได้นะครับ แต่ปกติ cup อาจจะเป็นใส่ชาอย่างเงี้ยนะ juice นี่น้ำผลไม้ก็ใส่ glass แล้วกันนะครับ Many people like to eat นะครับจริงๆแล้วนะครับแฮมเบอร์เกอร์ได้ไหมนะฮะก็อาจจะได้ครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเขาจะมองเป็นลักษณะของในภาพรวมว่าคนส่วนใหญ่ชอบทานแฮมเบอร์เกอร์นะครับเป็นพจน์เหมือนกันดังนั้นน่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่า I would like a water นะครับ a cup of water ได้ไหม a glass of water ได้ไหมได้นะครับส่วนตัวนะครับแต่สถานการณ์นี้น่าจะเป็น a glass of water นะครับเพราะ cup อย่างที่บอก cup จะไป tea นะครับ Chinese people like to drink นะครับชาวจีนนะครับชอบที่จะดื่มอะไรดื่มชานะครับซึ่ง tea นับไม่ได้นะครับ เมื่อนับไม่ได้ไม่ต้องเติม s นะครับเป็น tea ปกติ Would you like to have for lunch นะครับอยากทานอาหารมื้อเส้นที่เป็นเส้นๆ หรือก๋วยเตี๋ยว หรืออะไรที่เป็นผัดเป็นเส้นๆไหมสถานการณ์จำไว้ครับ noodles เป็นพหูพจน์เสมอนะครับ ต้องเติม s นะครับ Who หรือ which works for a newspaper นะใครทำงานให้กับหนังสือพิมพ์ หรืออันไหนทำงาน ซึ่งแน่นอนครับ who ดีกว่านะใครทำงานให้กับหนังสือพิมพ์ ข้อ 6 ครับ Do his grandparents live ปู่กับย่าหรือตายายเขาอาศัยอยู่จุดๆๆนะที่ไหนดีกว่า ดังนั้นก็เป็น where นะครับและนั่นคือบทที่ 3 ครับว่าด้วยเรื่องของคำถามเพิ่มเติมต่อยอดมาจากบทที่ 1 และ 2